بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا رب يسر ولا تعسر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความยินดีความเมตตาปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักยิ่ง ท่านครับในปัญหาในอุปสรรคที่เกิดขึ้นกับเรามันเป็นสิ่งที่มันอยู่คู่กับชีวิตของเรา วันนี้ผมจะมีแนะนำเทคนิคตัวช่วยที่จะทำให้เรานั้น อยู่กับปัญหาอยู่กับอุปสรรคยิ่งไปกว่านั้นพี่น้องครับยังช่วยทำให้ปัญหาอุปสรรคนั้นเป็นแรงส่งให้เราได้รับความดี นะครับ สองสิ่งนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวเราและเป็นเรื่องที่ง่ายมากพี่น้องครับ ง่ายจนกระทั่งว่าเรานั้นลืมไปและขาดให้ความสำคัญง่ายจนกระทั่งว่าเรานั้นลืมที่จะให้ความสำคัญว่ามันเป็นไปได้หรือพี่น้องครับมันเพียงแค่สองเรื่องแค่นั้นเองพี่น้องครับที่จะบริหารจัดการเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นกับเราหนึ่งพี่น้องครับขอสองขอบคุณ สองเรื่องพี่น้องครับขอแล้วก็ขอบคุณ ในเรื่องราวในวิถีชีวิตของเราที่จะต้องเผชิญกับเรื่องราวกับปัญหากับอุปสรรคหรือเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นกับเรา โควิดที่เกิดขึ้นผลกระทบกับโควิดที่เกิดขึ้น ลำบากยากแล้วก็มันเป็นวิกฤตกลัว ครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น ถามว่าเรากลับมาสู่หลักการนี้ไหมครับมีสักกี่คนครับที่เราขอจริงๆกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับการขอกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดุอานั้น มันเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ ที่มองข้ามไม่ได้พี่น้องครับ เรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่จะให้กับเราที่จะทรงช่วยเหลือเรามันเป็นเรื่องง่ายสำหรับพระองค์เพราะอะไรฮะอัลลอฮฺทรงตรัสครับอินนามะอัมรุฮูอิซาอารอดะชัยอันอัยยะกูละละฮูกุนฟะยะกูนแท้จริงแล้วเรื่องของอัลลอฮ์ที่จะให้ใครไม่ให้ใครจะให้เรารอดจะให้เราคลี่คลายปัญหาอุปสรรคจะประทานริสกีให้กับเรา อายะกูละละฮูกุนฟะยะกูนพระองค์ทรงเพียงแค่กล่าวตรัสกับสิ่งนั้นว่ากุนจงเป็นจงเกิดจงเปลี่ยนแปลงจงแก้ไขสิ่งนั้นก็เกิดแค่นั้นเองเรื่องของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่จะทรงให้กับเราได้นั้นพี่น้องครับขณะที่เราเผชิญกับปัญหากับอุปสรรคทั้งเรื่องด่วนเรื่องวิกฤตที่เกิดขึ้นฉับพลันหรือเรื่องเรื้อรัง สิ่งที่เราจะต้องมีและไม่ลืมคือขอพี่น้องครับขออย่างจริงๆกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยขอพอขอแล้วพี่น้องครับเราได้แล้วเราหายแล้ว เรา คลี่คลายสถานการณ์แล้วเราเจอสิ่งที่ดีๆเราก็ขอบคุณพี่น้องครับนั้นพี่น้องครับขอบคุณเดี๋ยวเราคุยกันทีหลังวันนี้กลับมาเรื่องการขออีกนิดหนึ่งพี่น้องครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสไว้ในหะดีษกุดซีอัลลอฮฺท่านรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยท่านได้กล่าวว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูทรงตรัสว่ายาอิบาดีโอบ่าวของเราเอ๋ยกุลลุกุมฎอลินอิลลามันฮะดัยตุฮูทุกคนนั้นเป็นคนที่หลงผิดเป็นคนที่จะต้องผิดพลาดในชีวิตในการตัดสินใจในการใช้ชีวิตกับเรื่องราวกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นเราอยู่เหมือนสภาพที่เรานั้นอยู่ในหนทางที่มืดมน ฟัสตะดูนีนั้นขอกับเราสิขอกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิอะฮดีกุมเราก็จะให้ทางนำกับท่านพี่น้องครับหลายคนมีปัญหาหลายคนจะตัดสินใจจะทำธุรกิจจะทำการค้าจะแสวงหาริสกี นะครับจะขอสิ่งที่ดีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอทางนำขอในสิ่งที่ดีที่เราจะตัดสินใจพี่น้องครับ เราไปไม่ถูกเราคิดไม่ออกนะครับพี่น้องครับอย่าลืมพี่น้องครับ ฟัสตะดูนีขอทางนำกับเราสิทางนำอิฮดีนัสซิรอตัลมุสตะกีมโอ้อัลลอฮ์ขอให้ข้าพระองค์นั้นได้อยู่บนแนวทางที่เที่ยงตรงแนวทางของศาสนาแนวทางที่ตั้งบนอยู่กันอีมานอิสลามแล้วก็อิห์ซานดังนั้น ถ้าเรามีปัญหาถ้าเรา มีวิกฤตมีเรื่องราวไม่สบายใจเราหาทางไม่ออกเราตัดสินใจไม่ได้ฟัสตะดูนีขอให้อัลลอฮ์ให้ทางนำ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสในหะดีษกุดซีต่อไปพี่น้องครับยาอิบาดีโอบ่าวของเรามันครอบคลุมทั้งหมดเลยพี่น้องครับเป็นผมเป็นท่านเป็นมนุษย์โลกทั้งหมดเลยยาอิบาดีโอบ่าวของเราเอ๋ย กุลลุกุมญาอิอุนทุกคนนั้นมีความหิวมีความกระหาย ครับมีต้องการริสกีต้องการปัจจัยยังชีพ ฟัสตัตอิมูนีนั้นจงขอกับเราสิขอปัจจัยกับฉันขออาหารขอริสกีจากฉัน อัตอิมกุมเราก็จะให้เห็นไหมฮะอัลลอฮ์ทรงรับปากว่าเราทุกคนนั้นมีความกระหายมีความต้องการริสกี ต้องการเสื้อผ้าอาภรณ์ต้องการทุกสิ่งทุกอย่างในการใช้ชีวิตเราฟัสตัตอิมูนีจงขอกับเราพี่น้องครับในวันนี้เราขอกับอัลลอฮ์กี่เปอร์เซ็นต์ ครับนั้นพี่น้องครับให้ขอกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวิถีชีวิตของเราในสิ่งที่เราอยากจะได้อยากกินอยากใช้ในวิถีชีวิตของเรา อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารับปากว่าอัตอิมกุมเราจะให้ ประโยคต่อมาครับยาอิบาดีโอบ่าวของเราเอ๋ยกุลลูกุมอาเรนทุกคนนั้นเปลือยเปล่าเหมือนทุกคนนั้นไม่มีปัจจัยยังชีพไม่มีปัจจัยไม่มีทรัพย์สินอะไรไม่มีเสื้อผ้าไม่มีทรัพย์สินไม่มีปัจจัยที่เกิดมานั้น ไม่มีอะไรติดตัวมาเลยนะครับ ฟัสตักซูนีนั่นจงขออาภรณ์ขอปัจจัยในการดำเนินชีวิตจากเราครับ อักซิกุมและเราก็จะให้เสื้อผ้าอาภรณ์ได้ให้ปัจจัยเครื่องปัจจัยสี่กับท่านจงขอกับเราเห็นไหมเน้นย้ำนะครับในอาหารการกินในสิ่งที่อุปโภคบริโภคนะครับเราทุกคนต้องอาศัยสิ่งนี้ในวิถีชีวิตของเราต้องอาศัยต้องมี นะครับขอกับอัลลอฮ์สิฮะอัลลอฮ์บอกขอกับพระองค์สิแล้วเราจะให้อัลลอฮ์จะให้นะครับนั้นพี่น้องครับการที่เราขอกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญเป็นเรื่องง่ายมากเป็นเรื่องง่ายและเปลี่ยนชีวิตเราได้จริงๆเปลี่ยนสถานการณ์จริงๆเพียงแค่เราต้องขอกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยความเข้มข้นด้วยความมั่นใจขอแบบจริงๆพี่น้องครับอย่าว่าแต่ผู้ที่ศรัทธาเลยแม้ว่าคนที่ไม่ได้เชื่ออัลลอฮ์ไม่ได้ศรัทธากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ในภาวะวิกฤตพี่น้องครับในภาวะวิกฤตและเขานึกถึงพระองค์ เขาอัลลอฮ์จะทรงช่วยพระองค์จะทรงช่วย เพราะว่า เราะห์มะห์ความเมตตาของพระองค์นั้นครอบคลุมทั้งหมดเลยนะครับมนุษย์ทั้งหมดเลย ที่เป็นบ่าวของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์เมตตาทั้งหมดเลยนะครับเมื่อขอจริงๆขอในยามวิกฤตพระองค์ก็จะให้นะครับและเรา ยิ่งเราเป็นผู้ที่ศรัทธายิ่งเราอยู่ยิ่งอยู่กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ย่อมให้เราเพิ่มทวีคูณอย่างแน่นอนเลย อัลลอฮ์ให้กับเราทุกคนและเมื่อดูเหมือนว่า สิ่งที่อยู่ณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นต้อง ร่อยหรอลงไปต้องหมดไปไม่หมดพี่น้องครับเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสในหะดีษนี้กุดซีบทนี้เช่นเดียวกันครับพระองค์ได้ทรงกล่าวว่ายาอิบาดีโอบ่าวของเราเอ๋ยเราอันนะเอาวะละกุมวะอาคิรกุมหากมนุษย์คนแรกตราบคนสุดท้ายปัจจุบันนี้ 8,000 กว่าล้านคนพี่น้องครับลองจินตนาการดูว่าคนแรกตั้งแต่นบีอาดัมมาจนทั้งคนสุดท้ายวันสิ้นโลกมันเป็นหมื่นหมื่นหมื่นล้านคน เยอะมากเลย ครับฟีกอมูฟีซออีดินวาฮิดินพวกเขานั้นมารวมตัวกันอยู่ในพื้นแผ่นดินแห่งเดียวกันคือมารวมตัวกันทั้งหมดเลยมนุษย์ทั้งโลกเลยซุมมะซะอาลูนี ต่อมาทุกคนก็ขออัลลอฮ์ ครับอยากจะได้บ้านอยากจะได้รถอยากได้ความสำเร็จคนเป็นหมื่นหมื่นล้านคนขอกับพระองค์ในพื้นแผ่นดินเดียวซึ่งมันเป็นพลังมาก อัลลอฮ์ ตรัสว่าอย่างไรครับ ฟะอ์ตัยตุกุลวาฮิดินมัสอะละตะฮูต่อมาเราก็ให้ขออะไรให้ มานะกอซะซาลิกะมิมมาอินดีอิลลากะมายันกุซุลมิคยัตอิซาอุดคิลัลยัมมิ สิ่งที่อยู่ณอัลลอฮ์นั้นมันก็ไม่ได้ร่อยหรอลงไปไม่หมดไปพี่น้องครับ เราขอทั้งหมดเลยมนุษย์ขอขอขอแล้วก็อัลลอฮ์ให้อัลลอฮ์ทรงตรัสว่า ให้ไปแล้วนั้นสิ่งที่อยู่ในพระองค์นั้นมันไม่ได้หมดไม่ได้หมดไปเลย จะให้ใครไม่ได้หมดสิ่งที่อยู่ในอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากมายมหาศาลพระองค์ทรงยิ่งใหญ่ทรงเป็นพระเจ้าทรงเป็นผู้สร้างจักรวาลแผ่นดินนี้ทั้งหมดเลยนั้นหรือถ้าหากว่ามันจะหมดไปมันเป็นตามทฤษฎีว่าให้แล้วมันเหมือนจะหมดถ้าจะหมดมันก็เหมือนกับ เข็มครับเข็มที่จุ่มลงไปในทะเลแล้วกวักขึ้นมากับน้ำเหมือนพระองค์ทรงกล่าวว่าสิ่งที่ให้ทั้งหมดนั้นเหมือนน้ำที่ติดปลายเข็ม น้ำที่ติดปลายเข็มนั้นทฤษฎีว่ามันเหมือนจะหมดไปในความแต่ในความรู้สึกว่ามันนิดเล็กน้อยมากเลยมันเหมือนไม่หมดเนี่ยเพราะสิ่งที่นะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นเหมือนทะเลเป็นมหาสมุทรที่จะให้พร้อมพระองค์ทรงพร้อมที่จะมีอยู่ที่อยู่ณพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงยิ่งใหญ่ นั้นในหะดีษนี้สร้างความอุ่นใจให้กับเราว่าสิ่งที่นะอัลลอฮ์นั้นไม่ได้หมดถ้าอัลลอฮ์จะให้เราทั้งหมดจะให้เราเปลี่ยนแปลงชีวิตเราทั้งหมดจะให้เรารอดจากวิกฤตจากปัญหาจากอุปสรรคอินนะมาอัมรุฮุอิซาอารอดะชัยอันอัยยะกูละละฮูกุนฟะยะกูนอัลลอฮ์ประสงค์สิ่งใดก็ตามเรื่องของพระองค์พระองค์จะประสงค์สิ่งใดก็ตาม พระองค์ทรงกล่าวว่าสิ่งนั้นจงเป็นจงเกิดจงเปลี่ยนแปลงแค่นั้นเองพี่น้องครับเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ของเราที่มีอยู่นั้นก็ได้รับการแก้ไขการเปลี่ยนแปลงพี่น้องครับหลายสิ่งที่เราได้สัมผัสกับสิ่งนี้มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับเราพี่น้องครับถ้าหากว่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับเราวิกฤตเพียงแค่กลับมาขอกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างจริงๆไม่ว่าจะขอนะครับหลักการขอดุอาที่ว่านั้นขอนะครับหนึ่งเป็นดุอาคอสขอโดยตรงครับเป็นดุอาที่มัสอะละขอโดยตรงขอให้เรา ฉับพลันในขณะนี้กับวิกฤตหน้าเสียวหน้าขวานในขณะนี้ขอโดยตรงแล้วดุอามัสอะละ เราจะเห็นผลสองดุอาอีกข้อหนึ่งก็คือเป็นแค่ว่าดุอาอิบาดะห์ความดีทั้งหมดครับ เป็นดุอาอ้อมๆการทำละหมาดการทำซอดากอฮ์การซิกรุลลอฮ์การรำลึกถึงอัลลอฮ์ การแชร์สิ่งที่ดีๆพี่น้องครับอันนี้เป็นดูอาในภาพเป็นการขอในภาพรวมในทุกความดีเป็นดูอานะครับนั้นหลักการขอคือขอในภาพรวมขอด้วยการทำความดีกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นการขอกไกลๆสองแล้วก็ขอโดยตรงก็เป็นดูอาที่มัสอะละห์แค่นี้พี่น้องครับแค่นี้เราขอกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในทุกวิกฤตทุกเหตุการณ์ทุกความยากลำบากที่เกิดขึ้นอย่าลืมที่จะขออัลลอฮฺเพราะอัลลอฮฺทรงบอกกับเราว่าเรานั้นต้องอาศัยอัลลอฮฺ เราต้องอาศัยอัลลอฮฺอัลลอฮฺก็ทรงรับปากว่าจะทรงให้ครับขอกับเราเสร็จแล้วเราจะให้ ครับอุดูอูนีอัสตะจิบละกุมขอกับเราเสร็จแล้วเราจะให้นั้นอย่าลืมพี่น้องครับเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเป็นเรื่องที่มีพลังเป็นเรื่องที่เปลี่ยนแปลงเราได้เพียงแค่ขอนะครับสถานการณ์จะดีขึ้นแต่เพียงว่าขออย่างจริงๆขออย่างจริงๆทั้งขอโดยตรงขอโดยอ้อมขอตลอดยิ่งขอยิ่งได้พี่น้องครับขอไม่มีวันหมดอัลลอฮ์ให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับเราได้เมื่อขอแล้วได้รับแล้วก็ขอบคุณเดี๋ยวขอบคุณเป็นยังไงเดี๋ยวเราก็จะมาคุยกันพี่น้องแต่เพียงหลักการในวันนี้หลักการที่เราจะรับมือกับเรื่องราวกับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นมีเพียงแค่2เรื่องพี่น้องครับคือเรื่องดีๆเราขอบคุณเรื่องที่เป็นวิกฤตเราก็ขอกับอัลลอฮ์ในวิกฤตที่เกิดขึ้นเพียงแค่อัลลอฮ์ต้องการให้เรากลับมาขอกับพระองค์แค่นั้นเองพี่น้องครับแล้วเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ดีขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบันดาลให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับเราขอให้เราได้รับนำหลักการนี้มาปรับใช้กับวิถีชีวิตของเราขอและก็ขอบคุณชีวิตเราจะดีขึ้นทันตาเห็นครับอักูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซัยริลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์